สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำ intro นะครับ อย่างอื่นผมกดไปที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ อันนี้ก็คือ ใส่คำอธิบาย หรือใส่อะไรไปเล่นๆ หรือใส่ ชื่อ channel เรา และนี้ก็ใส่ภาพประกอบ แล้วก็อันนี้ใส่เพลง เอ้ยใส่รูปภาพ แล้วก็ใส่เพลง แล้วก็กดตรงครับไอวิดีโอที่มันเป็นขีดๆหลายเส้นนะครับ ผมก็ขอไปครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธี เอา intro ออก จากในโปรแกรม Animator ครับ อย่างแรก ครับ TubeMate โปรแกรมนี้ นะครับ ในไม่รู้ช่างมัน อ่ะ ถ้าผมหาลิงก์เจอเดี๋ยวใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ เฮ้ย ยังสิ เออ ถูกละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ